ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิพิชิตโชคนะครับ วันนี้แรงยังเหลือในงานมันรวมมิตรที่จังหวัดอุดรธานีในอินเตอร์รีสอร์ทแห่งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับเป็นคิวของจังหวัดเลยนะฮะศึกของจังหวัดเลยฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการให้เกียรติลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับแนะนำก่อนเลยครับพี่วังชัยจากร้านปากชมการไฟฟ้าจังหวัดเลยสวัสดีครับ เชิญด้านนี้ครับพี่เชิญครับผม วันนี้ต้องมาเจอกับ พี เอส ไอ เลยของเราก็คือพี่สำลิดนี่เองคิดว่าเอาชนะเขาได้ไหมฮะ
ชนะครับ
ชนะเลยนะโอ้โหคุณผู้ชมครับพูดอย่างนี้แล้วไม่รู้ว่าพี่สำลิดจะว่ายังไงเพราะเขายืนรออยู่ตรงนี้แล้วพี่สำลิดจังหวัดเลยสวัสดีครับพี่สำลิดครับ โอ้โห ดูจากเสียงปรบมือนี่ก็น่าจะรู้แล้วนะฮะว่าวันนี้จะเป็นวันของใครนะฮะพี่สำลิดพี่วังชัยเขาบอกว่าจะชนะพี่สำลิดได้อย่างสบายมากเลยยอมไหม
ยอมไม่ได้ครับ
ยอมไม่ได้นะฮะมาถึงขั้นนี้แล้วนะฮะแต่ให้พี่วังชัยเป็นคนเลือกเกมดีกว่าครับหนึ่งใบเพื่อหนึ่งเกมที่จะต้องดวลกันครับ และคุณผู้ชมครับเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะและเกมที่จะต้องมาดวลกันระหว่างพี่วังชัยและพี่สำลิดก็คือตอร์ปิโดบกรายละเอียดและกติกาจะเป็นยังไงไปฟังกันจ้ะ
ตอร์ปิโดบกสะบัดลูกปิงปองให้ล่วงจากตอร์ปิโดตามจำนวนที่กำหนดใครหมดก่อนชนะจ้า
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ฮะทั้งพี่สำลิดและพี่วังชัยนะครับหลังจากที่ซ้อมกันไปเรียบร้อยแล้วนะเข้าใจกติกาเป็นอย่างดีนะครับทั้งคู่พร้อมนะครับและนี่คือศึกกระชับมิตรฮะจับมือกันก่อนครับผม แม่เป็นการจับมือที่แปลกๆมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เหมือนจะ <laughs> หันมายิงกันนะฮะคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วฮะตอร์ปิโดบก ยกที่หนึ่งไปครับ ดูก่อนเลยนะฮะใครหล่นก่อนห้าลูกพี่สำลิดมาหนึ่งแล้วฮะมาสองแล้วครับโอ้โหกระชอกออกมาสามแล้วฮะและสี่กำลังจะตามมาครับพี่วังชัยมาสองพี่สำลิดมาสี่อีกลูกเดียวแม่อีกสองลูกมันไม่ออกอีกลูกเดียวพี่สำลิดอีกลูกเดียวพูดว่า
พี ไอ ไฮสปีดครับ
คุณผู้ชม ไม่กระแทกปากเลย แต่ว่าด้วยความว่องไวของพี่สำลิดของเรานะฮะสามารถนำไปแล้วนะครับหนึ่งต่อศูนย์ครับพี่วังชัยต้อง speed ตามหน่อยแล้วนะครับเพราะว่ายกนี้น็อกเอาท์แล้วนะฮะ ฉะนั้นคุณผู้ชมครับขอเวลาเซตเกมเก็บของแป๊บเดียวยกหน้าเจอกันจ้ะ คุณผู้ชมครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับจะเสมอหรือน็อกเอาท์ดูกันฮะยกที่สองไปจ้ะ มาแล้วฮะมาแล้วฮะโอ้โหคนละหนึ่งเท่ากันฮะแต่พี่สำลิดมาสี่แล้วฮะอีกลูกเดียวพี่สำลิดอีกลูกเดียวเหมือนเด็กไม่ได้ของเล่นนะดูทรงแล้วมันเหมือนแบบทำไมชีวิตหนูต้องเป็นอย่างนี้เราหนูจะเอาหนูจะเอาหนูจะเอา เอาหนูจะเอาไม่งั้นหนูจะลงไปดิ้น แล้วพี่วางใจพี่วางใจเหลืออีกสองพี่สำลิดเหลืออีกหนึ่งไม่ยอมเรียบร้อย
พี่อะไรไฮสปีด
คุณผู้ชมครับนี่นะฮะเป็นความเก๋าเกมของพี่สำลิดของเรานะครับตอนนี้หายตื่นเต้นแล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าเหงื่อแตกแล้วนะฮะนี่แหละครับเป็นความสนุกสนานนะครับแต่ว่าก็ทุกการแข่งขันมีแพ้มีชนะนะฮะแล้วเกมนี้ครับ พี เอส ไอ เลยของเราสามารถเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์เซตเลยทีเดียวพูดถึงของพี่วังชัยนิดหนึ่งดีกว่า
ครับ
โฆษณาร้านเราร้านอะไรนะจ๊ะ
ปากชมการไฟฟ้าครับ
ปากชมการไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ตั้งอยู่ใกล้สี่แยกป้อมตำรวจอำเภอปากชมครับจังหวัดเลยครับ
โอ้ หาง่ายเลยนะฮะแต่ถ้าหาไม่เจออัพเบอร์โทรสักนิดจ้ะ
หาง่ายครับ เบอร์โทรศูนย์สี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์แปดหกครับ
นะฮะพี่วังชัยของเรายินดีให้บริการนะครับพี่สำลิดมายืนตรงนี้ <laughs> คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเทปหน้านะฮะเราจะเล่นเกมอะไรผมจะไปยืนอยู่ที่ภาคไหนจังหวัดอะไรตามลุ้นกันเอาเองวันนี้เราสามคนจากปากชมการไฟฟ้าลาไปก่อนสวัสดีครับ แม่ เสียดายฮะเสียดายแทนนะ